เพราะเรื่องดีๆมีทั่วทุกมุมโลก รับฟังข่าวเชิงสร้างสรรค์ เติมฝัน ปั้นแรงบันดาลใจ ในรายการเป็นเรื่องเป็นราว ผู้ดำเนินรายการ วัชรินทร์ คันทชา ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราว ช่วงอยากรู้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะดิฉันวัชรินทร์ คันทชานั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังตั้งแต่เวลา 4:30 น.โดยประมาณนี่คือ30 นาทีนะไปจนถึงเวลา 5 นาฬิกาที่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์นะคะวิทยุราชมงคลค่ะเรื่องราวที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันเนี่ยจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะในประเทศและต่างประเทศที่เป็นเรื่องราวดีๆสามารถที่จะฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจฟังแล้วมีกำลังใจที่จะเริ่มต้นวันใหม่นะคะสำหรับเรื่องราวในประเทศที่จะหยิบมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นเรื่องความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการที่เราเองนั้น จะมีเมืองอัจฉริยะเพิ่มเติมขึ้นนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีการเสนอแผนร่วมกันพิจารณาของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือว่า ดีอีเอส นะคะโดยนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมก็เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนและบริหารโครงการเมืองอัจฉริยะที่จะร่วมกันพิจารณาและก็มีความเห็นชอบแผนพัฒนาเมืองอัจฉริยะกำหนดขึ้นมาเป็น 15 พื้นที่ใน 14 จังหวัดทั่วประเทศไทยนะคะก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่แรกนะคะที่จะเป็นเมืองอัจฉริยะก็คือนครระยองเมืองอัจฉริยะและน่าอยู่จังหวัดระยองพื้นที่ที่2ก็คือคันทรงโมเดลค่ะเป็นเมืองแห่งความสุขที่พึงประสงค์และสังคมแห่งการแบ่งปันอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่ที่3ก็คือการพัฒนาเมืองอัจฉริยะของพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกพื้นที่ที่4ก็คือโครงการพิษณุโลกนครอัจฉริยะอย่างยั่งยืนนะคะที่พิษณุโลกเนี่ยจะมี2จุดด้วยกันเนาะแล้วก็พื้นที่ที่5นครเชียงรายสู่เมืองอัจฉริยะพื้นที่ที่6ก็คือเมืองน่านสู่เมืองอัจฉริยะ พื้นที่ที่7โคราชเมืองอัจฉริยะพื้นที่ที่8 Smart City อุบลราชธานีนะคะพื้นที่ที่9เป็นกระบี่เมืองอัจฉริยะค่ะ พื้นที่ที่10จังหวัดพังงาสู่เมืองอัจฉริยะ พื้นที่ที่11สตูล Smart City นะคะพื้นที่ที่12พัฒนาเทศบาลนครเกาะสมุยสู่เมืองอัจฉริยะอย่างยั่งยืนพื้นที่ที่13หาดใหญ่เมืองอัจฉริยะสีเขียวพื้นที่ที่14ปัตตานีเมืองอัจฉริยะและก็พื้นที่สุดท้ายนะคะเมืองสิ่งแวดล้อมสร้างสรรค์นราธิวาสนะคะ จากมติเห็นชอบนี้แล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้ประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองเป็นเมืองอัจฉริยะรวมแล้ว 30 พื้นที่ใน 23 จังหวัดนะคะโดยทางด้านนายณัฐพล นิมมานพัชรินทร์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้าก็บอกว่าการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะภายใต้การทำงานของสำนักงานเมืองอัจฉริยะประเทศไทยก็มีผลดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมในหลายด้านค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถแก่บุคลากรตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึงระดับสูงให้มีทักษะในด้านการวางแผนแล้วก็สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะมาประยุกต์ใช้มากกว่า 150 คนค่ะผ่านโครงการนักดิจิทัลพัฒนาเมืองรุ่นใหม่โครงการอบรมผู้บริหารหลักสูตรผู้นำการส่งเสริมเมืองอัจฉริยะนะคะอีกทั้งเป็นการกระตุ้นการเติบโตในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีและดิจิทัลเพื่อการบริการเมืองอัจฉริยะทั้งในส่วนของผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการภาคเอกชนสถาบันแล้วก็หน่วยงานด้านนวัตกรรมส่วนทางด้านผู้ใช้บริการก็ได้แก่ภาครัฐหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็ผู้ที่ต้องการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรหรือว่าธุรกิจนะคะโดยประเมินว่าการพัฒนาแผนโครงการเมืองอัจฉริยะเนี่ยโดยความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนก็จะสามารถกระตุ้นให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจมากกว่า600ล้านบาทนะคะก็จะมีการผลักดันให้เกิดการดำเนินโครงการต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมตามมานะคะโดยกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่การมีแผนงานที่ชัดเจนค่ะแต่จะต้องมีการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างคล่องตัวจากผู้ที่มีส่วนกำหนดนโยบายทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานท้องถิ่นไปจนถึงตัวของเอกชนผู้ประกอบการรวมถึงประชาชนในพื้นที่ด้วยที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะสำหรับผลของการประชุมก็จะมีการนำเสนอต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเพื่อที่จะรับทราบ ก่อนเสนอต่อคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาจากนั้นก็จะมีพิธีประกาศมอบตราสัญลักษณ์เมืองอัจฉริยะประเทศไทยให้แก่ 15 พื้นที่ใน 14 จังหวัดดังกล่าวต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการที่ เราจะยกระดับ เมืองสำคัญสำคัญหรือว่าพื้นที่สำคัญสำคัญให้ตอบรับกับไลฟ์สไตล์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะมาดูความเคลื่อนไหวของ Facebook บ้าง ตอนนี้เนี่ย Facebook เขาประกาศยกเลิก Live Shopping นะคะ ก็จะส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่ค่ะ โดย Facebook เนี่ยประกาศยกเลิก Live Shopping ก็บอกเลยว่ายุคนี้ไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก Facebook นะคะ ซึ่งเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยม อย่างมากแล้วก็กินระยะเวลายาวนานนะคะแล้วก็ไม่เพียงแต่เป็นการแชทหรือโพสต์รูปเท่านั้นแต่ว่า Facebook เองเนี่ยที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา2ปีเนี่ยก็เปิดช่องทางให้กับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ได้ไลฟ์ขายของนะคะแต่ล่าสุดเนี่ยทาง Facebook ก็ประกาศปิดตัว Live Shopping ซึ่งเป็นฟีเจอร์ไลฟ์ขายของ ที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะคะโดยจะปิดอย่างเป็นทางการในวันที่1ตุลาคมนี้ค่ะแล้วก็จะหันมาให้ความสำคัญกับคลิปแบบเรียวเต็มตัวนะคะโดยความแตกต่างระหว่าง Facebook Live Shopping แล้วก็การไลฟ์ธรรมดาโดย Facebook Live Shopping เนี่ยสามารถที่จะสร้าง playlist สำหรับสินค้าได้แล้วก็ยังสามารถเพิ่มแท็กสินค้านั้นๆเข้าไปได้ด้วยส่วนสาเหตุที่ Facebook Live Shopping เนี่ยต้องปิดตัวลงเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการรับชมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้วก็ การเลือกดูวิดีโอก็จะเลือกดูสั้นๆอันไหนที่ยาวเกินไปคนก็จะไม่ค่อยนิยมที่จะดูนะ Facebook ก็เลยหันไปให้ความสำคัญกับเรียวแทนการไลฟ์ขายของยาวๆนะคะเพราะว่า พอมีพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันเยอะขึ้นเนี่ย คนก็จะเลือกไปดู ไปหารายละเอียดที่ตัวเองให้ความสำคัญหรือให้ความสนใจมากกว่านะคิดว่าเป็นอย่างนั้นพอไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนเนี่ยเขาก็ต้องเปลี่ยนไปตามความสนใจของคนด้วยเนาะไปดูอีกข่าวนึงค่ะน่าจะพอมีเวลาเนาะสัก3นาที รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาบอกว่า จะมีแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะโดยจะมีการเชื่อมโยงตำแหน่งงานของภาครัฐและเอกชนเหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันให้กับ ผู้ว่างงานหรือผู้สนใจที่จะสมัครงานนะโดยการเปิดเผยจากนายสุชาติชมกลิ่นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็บอกว่าในปี 2565 เนี่ยกระทรวงแรงงานก็มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนงานบริการ มี agenda ระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานให้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงานค่ะโดยมีกรมการจัดหางานเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ว่างงานสามารถใช้บริการหางานอย่างสะดวกสบายแล้วก็สามารถรับความช่วยเหลือผ่านระบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาลดภาระของประชาชนลดความซ้ำซ้อนของการขอข้อมูลเพื่อรับบริการของรัฐนะคะโดยระบบบริการเนี่ยจะครอบคลุมตั้งแต่การแจ้งว่างงานการขอรับสิทธิต่างๆจากการว่างงานการฝึกอบรมเพื่อการพัฒนาฝีมือการจัดหางานใหม่การจับคู่หรือว่าแมทชิ่งระหว่างผู้ว่าจ้างและก็แรงงาน จากการเชื่อมโยงข้อมูลบนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำนะคะชื่อแพลตฟอร์มนี้ก็คือไทยมีงานทำแล้วก็ระบบบริการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานให้กลับเข้าสู่ตลาดแรงงานเป็น1ใน12งานบริการตามแนวทางการขับเคลื่อนการให้บริการประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือว่า e-service ที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อ3สิงหาคม 2564 ได้มีมติผ่านแผนการปฏิรูปประเทศภายใต้นโยบายของนายกรัฐมนตรีในการที่จะขับเคลื่อน เป็นรถแมพให้งานบริการเนี่ยเป็น อเจนดาหนึ่ง เป็นระบบช่วยเหลือผู้ว่างงานระหว่างปีงบประมาณ 2565 ถึง 2567 นะคะโดยเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ยถ้าระบบแพลตฟอร์ม ไทยมีงานทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็จะสามารถเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้ของกระทรวงแรงงานแต่ก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานด้านการศึกษาสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนหน่วยงานด้านอุตสาหกรรมสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือว่าดีป้านะคะรวมถึงฐานข้อมูลภาคเอกชนด้านการจัดหางานอย่างน้อย3แห่งค่ะเพื่อกำหนดทิศทางด้านการพัฒนากำลังแรงงานตลาดแรงงานและก็การพัฒนาทักษะแรงงานนะคะโดยทางด้านนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะคะ อธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่า แพลตฟอร์มไทยมีงานทำเนี่ยพัฒนาโดยกรมการจัดหางานเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาขึ้นสำหรับคนหางานทำที่กำลังมองหางานที่เหมาะสมกับตัวเองโดยจะรวบรวมตำแหน่งงานจากภาครัฐ เอกชนแล้วก็ตำแหน่งงานจากบริษัทจัดหางานชั้นนำไว้หลายตำแหน่งค่ะเพื่อคนหางานจะสามารถค้นหาข้อมูลตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับตัวเองให้ได้มากที่สุดด้วยการแมทชิ่งตำแหน่งงานตามความรู้ความสามารถแล้วก็ทักษะที่มีทั้งยังจะมีการให้บริการสำหรับนายจ้างรวมถึงสถานประกอบการที่ต้องการประกาศรับสมัครงานโดยไม่เสียค่าบริการค่ะนอกจากนี้ก็จะยังมีการรวบรวมหลักสูตรฝึกอบรมทั้งระยะสั้นและระยะยาวของหน่วยงานไว้ให้บริการนะคะสำหรับทุกคนที่ต้องการที่จะมีงานทำเนี่ยก็สามารถที่จะใช้บริการผ่านระบบออนไลน์บนแพลตฟอร์มไทยมีงานทำได้นะคะซึ่งจะเป็นการให้บริการทั้งเว็บแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บไซต์ไทยมีงานทำ .doe.go.thนะคะแล้วก็ mobile application หรือว่าหากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดค่ะสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือว่าสายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 นะคะกรมการจัดหางานหรือว่าสายด่วนกรมการจัดหางาน 1694 2222 นะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของแอปพลิเคชันที่จะอำนวยความสะดวกให้สำหรับคนที่กำลังมองหางานหรือรวมถึงภาคเอกชนที่มีตำแหน่งงานที่ต้องการเปิดรับสมัครรวมถึงหลักสูตรการพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรื่องราวที่น่าสนใจจากต่างประเทศรอคุณผู้ฟังอยู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเป็นเรื่องเป็นราวช่วงอยากเล่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ บอกกับคุณผู้ฟังตรงนี้ว่าถ้าเกิดอยากจะ รับฟังย้อนหลังนะคะสามารถรับฟังย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook ของ 89.5 วิทยุราชมงคลนะคะจะฝากให้เรานำเรื่องอะไรมาเล่าหรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรทิ้งไว้ได้ในนั้นนะคะเรื่องราวจากต่างประเทศที่หยิบเอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเป็นเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็จะเกิดขึ้นในหลายอุตสาหกรรมที่จะตามมาด้วยนะคะวันนี้ไปดูความเปลี่ยนแปลงที่ อเมซอน ทุ่มเงิน 60,000 ล้านบาทเพื่อที่จะซื้อ iRobot ซึ่งเป็นผู้ผลิต หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะฟังเผินๆอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี ฟังเผินๆอาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์ที่กำลังจะเปลี่ยนไปแต่ฟังให้ลึกนิดนึงก็คือ ต่อไปเนี่ยหุ่นยนต์จะเข้ามามีบทบาทแทนแรงงานคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นการเป็นคนของเราเนี่ยเขาเรียกอะไร ทักษะ skill ความเป็น ฝีมือของเราเนี่ยเราต้องรักษาไว้อยู่ในตำแหน่งไหนเราต้องพัฒนาให้อยู่ร่วม ใน ทศวรรษหน้าที่จะมาถึงให้ได้เนาะบริษัท Amazon.com ค่ะซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ e-commerce ของสหรัฐเนี่ยก็ประกาศเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่าได้เข้าซื้อกิจการของบริษัท iRobot Corporation ซึ่งเป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบรนด์ Roomba นะคะผ่านการซื้อหุ้นในราคา 61 ดอลลาร์ต่อหุ้นรวมมูลค่าแล้ว 1.7 พันล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยกลมๆก็อยู่ที่ประมาณ 6.07 หมื่นล้านบาทนะคะโดยข้อตกลงนี้เป็นข้อตกลงการซื้อกิจการด้วยเงินสดก็จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจหุ่นยนต์สำหรับผู้บริโภคของ อเมซอน หลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยได้เปิดตัว Astro นะคะซึ่งเป็นหุ่นยนต์ดูแลบ้านอัจฉริยะราคา 1,500 ดอลลาร์ซึ่งติดตั้งระบบผู้ช่วยเหลือ Alexa และก็สามารถติดตามผู้ใช้งานไปทั่วบ้านได้ด้วยนะคะ iRobot เนี่ยเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2533 โดยนักพัฒนาหุ่นยนต์ 3 คนค่ะจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะคะ แมสซาชูเซตส์หรือ MIT ซึ่งเป็นที่รู้จัก จากการผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรอมบ้าสามารถทำความสะอาดบ้านของผู้ใช้โดยอัตโนมัตินะคะทั้งนี้หุ่นของ iRobot เนี่ยก็จะถูกระงับการซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐหลังมีการประกาศข้อตกลงดังกล่าวขณะที่หุ้นของ อเมซอน เพิ่มขึ้น ประมาณ 0.2% ช่วงก่อน เปิดตลาดวันศุกร์ตามเวลาของสหรัฐนะคะนี่ก็เป็นความพยายามในการที่จะ ก้าวไปให้ทันกับเทรนด์ของความเปลี่ยนแปลงเนาะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ประกอบการเนาะ อุตสาหกรรมการบินโลกนะคะความเคลื่อนไหวอีกอันหนึ่งที่ต้องจับตาดู อย่าง ใจจดใจจ่อเลยเพราะว่า พลังงาน ก็อยู่ในภาวะวิกฤต แล้วก็ความต้องการแล้วที่สำคัญเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะทางยุโรปเนี่ยก็มีการ ใช้พลังงานเนี่ยค่อนข้างสูงแต่ว่าสถานการณ์สงครามมันก็คุกรุ่นอยู่นะยังไม่เรียบร้อยอุตสาหกรรมการบินโลกเนี่ยเขาก็เลยต้องเตรียมแผนรับมือวิกฤตขาดแคลนแรงงานด้วยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานอย่างเดียวสำนักข่าว CNBC ก็ได้นำเสนอบทวิเคราะห์ที่บอกว่าอุตสาหกรรมการบินโลกเนี่ยระส่ำระสายมาตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วล่ะค่ะที่มีการระบาดก็ตอนนี้ก็กำลังเจอปัญหาขาดแคลนแรงงานระดับวิกฤตนะคะกดดันให้สายการบินต่างๆเนี่ยต้องหากลยุทธ์รับมือกับความโกลาหลของการเดินทางในช่วงฤดูร้อนของปีนี้ให้ได้นะคะสายการบินต่างๆในสหรัฐเนี่ยมีการปลดพนักงานประมาณ 90,000 ตำแหน่งในปี 2563 เนื่องจากการเดินทางด้วยเครื่องบินทั่วโลกหยุดชะงักลงนะคะแต่ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยผู้โดยสารที่เดินทางเพื่อท่องเที่ยวแล้วก็ที่เดินทางในการทำธุรกิจหลังจากมีการฟื้นตัวแล้วก็มีการปลดล็อกในหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ เปิดรับสมัครแรงงานเข้ามาแต่อย่างใดนะคะเพราะว่าพอโควิดคนไม่เดินทางก็ปรับลดพนักงานลงเพื่อที่จะช่วยลดต้นทุนในการดำเนินกิจการนะคะทั้งนี้เนี่ยสายการบินรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น2แบบก็คือตัดสินใจที่จะเปลี่ยนกำหนดการเดินทางกับยึดกำหนดการเดินทางแบบเดิมค่ะสายการบินที่เปลี่ยนกำหนดการเดินทางก็มีสายการบิน KLM ที่จำกัดการขายตั๋วเครื่องบินไปยังกรุงอัมสเตอร์ดัมหลังจากที่สนามบินสคริปโพ จำกัดจำนวนผู้โดยสารขาออกนะคะส่วนสายการบินลุฟฮันซ่าของเยอรมนีเนี่ยก็ปรับกำหนดการเดินทางตั้งแต่ช่วงต้นฤดูร้อนแล้วก็มีการยกเลิกเที่ยวบินจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็มิวนิกไป 3,000 เที่ยวเพื่อที่จะลดภาระของระบบโดยรวมนะคะก็เลยทำให้กำหนดการบินมีเสถียรภาพ นอกจากนี้เนี่ยลุฟฮันซ่าก็ยังยกเลิกเที่ยวบินอีกประมาณ 1,000 เที่ยวบินในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเนื่องจากเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินผละงานประท้วงนะคะมีการประท้วงกันด้วยนะคะส่วนสายการบินที่ยังคงดำเนินการตามกำหนดการเดิมก็มีสายการบินเอมิเรตของดูไบค่ะที่ไม่ยอมปฏิบัติตาม สนามบินฮีทโธรก็ขอให้สายการบินต่างๆเนี่ยจำกัดจำนวนผู้โดยสารตั้งแต่เดือน กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนสายการบินไรอันแอร์ของไอร์แลนด์นะคะก็บอกว่าไม่มีแผนที่จะจำกัดจำนวนผู้โดยสารค่ะโดยขณะนี้เนี่ยจำนวนผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ 115% ของจำนวนช่วงก่อนโควิดก็คือมีจำนวนที่สูงขึ้นก่อนช่วงโควิดอีกนะคะเพราะว่าเชื่อว่าในหลายๆประเทศเนี่ย อั้นการเดินทางอีกสักข่าวนึง ข่าวในภูมิภาคใกล้เคียงกับเรานี่แหละค่ะ เป็นเรื่องของตัวเลขผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในกัมพูชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชาเนี่ยก็ได้เปิดเผยจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศมีสูงขึ้น ที่ลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยอยู่ที่ 17.8 ล้านรายนะคะซึ่งมากกว่าประชากรของประเทศที่ประชากรเนี่ยมีอยู่แค่ 16 ล้านคนเนื่องจากประชาชนจำนวนมากเนี่ยสมัครใช้บริการอินเทอร์เน็ตมากกว่า 1 บริการนะคะ โดยการเปิดเผยของนายเจียวันเด็กนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคมของกัมพูชาก็บอกว่าจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้อินเทอร์เน็ตในประเทศอยู่ที่ 17.8 ล้านรายมากกว่าประชากรทั้งหมด 16 ล้านคนเนื่องจากประชาชนจำนวนมากสมัครอินเทอร์เน็ตมากกว่า 1 บริการโดยประชาชนลงทะเบียนใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ประจำอยู่ที่ 312,233 รายซึ่งจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตระดับสูงนี้มีส่วนสำคัญต่อการพัฒนาอีคอมเมิร์ซในประเทศนะคะโดยเขายังได้ระบุว่าอีคอมเมิร์ซมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีมูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซในกัมพูชาอยู่ที่970ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 3.49 หมื่นล้านบาทค่ะในปี 2021 และคาดว่าจะมีการพัฒนาไปแตะอยู่ที่ 1.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 3.96 หมื่นล้านบาทในปี 2022 นี้แล้วก็จะไปถึง 6.4 หมื่นล้านบาทในปี 2025 ค่ะโดยเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกัมพูชามีผู้ให้บริการสัญญาณโทรศัพท์มือถือ 5 ราย แล้วก็ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต38 รายค่ะโดยบอกว่าประชาชนในประเทศเนี่ยใช้ Facebook ประมาณ 13.2 ล้านรายแล้วก็ใช้ Instagram ประมาณ 2 ล้านรายนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความเชื่อมโยงนะดิฉันเชื่อว่าในเวลาอันใกล้นี้แหละทั้งลาวทั้งกัมพูชา ก็จะเขาเรียกว่าผสานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในแง่ของเศรษฐกิจนะ อาจจะ เราอาจจะเป็น ประเทศหลักๆในการที่เขาเองนั้นอิงในเรื่องของเบสของ เทคโนโลยีบางส่วนได้นะการเชื่อมโยงไปมา นี่คือทั้งหมดของเป็นเรื่องเป็นราวสัปดาห์นี้นะเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันวัชรินทร์ คณชาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการเป็นเรื่องเป็นราวได้ทาง FM 89.5 MHz รับฟังย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ www.radio.rmutt.ac.th และที่ทางแฟนเพจ Facebook วิทยุราชมงคลธัญบุรี